มีถ่วงเวลา มาริโอเผยครึ่งหลังได้เล่นบอลน้อย เขาใช้แท็กติกที่ได้ผล กุนซือกิเลนผยอง เผยนักเตะเสียประตูง่ายไป ตั้งแต่ช่วง ยี่สิบ นาทีแรก หวังปรับปรุงและจบเลกแรกให้ดีที่สุด มาริโอ ยูรอฟสกี้ หัวหน้าผู้ฝึกสอนเมืองทองยูไนเต็ด เปิดใจหลังบุกไปพ่ายลีโอเชียงรายยูไนเต็ด สามต่อหนึ่ง ในศึกรีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยมาริโอ ยูรอฟสกี้ได้เผยว่า มันเป็นผลการแข่งขันที่เราไม่ได้คาดหวังไว้ โดยภาพรวมของเรายังทำผลงานกันได้ดี แต่ผลการแข่งขันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่หวัง เราทุกคนก็อาจจะมองว่าเราเล่นไม่ดี หรืออะไรก็แล้วแต่ เราก็ต้องยอมรับได้ ผมเองต้องยอมรับในผลการแข่งขันอยู่แล้ว ก็บอกน้องไปว่าเหลืออีกประมาณ สิบ วันในการที่จะจบเลกแรกให้สวยหรูที่สุด ก็ได้ไปบอกนักเตะให้ไปทบทวนผลงานที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ ว่ามีข้อผิดพลาดที่ต้องปรับแก้ตรงไหน ก็อยากให้กลับไปโฟกัส และแก้ไข เพื่อที่จะได้จบเลกแรกให้ดีที่สุด ช่วงครึ่งแรก เราอาจจะทำงานไม่ได้อย่างที่คุยกันเอาไว้ โดยเฉพาะเรื่องของเกมรับ เรื่องดวง และเราอาจจะพลาดไปนิดหนึ่ง ทำให้ไม่สามารถกลับเข้ามาสู่เกมในช่วงครึ่งเวลาแรกได้ เราเสียประตูกันง่ายเกินไป โดยเฉพาะช่วง ยี่สิบ นาทีแรก เราเสียไปถึง สอง ประตู จากความผิดพลาดเพียงเล็กๆน้อยๆ ของเรา เราต้องรีบกลับไปแก้ไข และปรับปรุงโดยด่วน ก่อนเกม ผมบอกกับน้องๆแล้วว่า ถ้าเชียงรายขึ้นนำก่อน ก็จะเป็นแบบนี้ เพราะว่าในครึ่งหลัง เวลา สี่สิบห้า นาทีเต็ม เราได้เล่นบอลไปแค่ สามสิบถึงสามสิบห้า นาที เพราะว่าเชียงราย เขาก็ใช้แท็กติกที่ได้ผล เรื่องเกมรับ เขามีสิทธิ์ที่จะทำแบบนั้น ก็พยายามบอกให้น้องๆเรียนรู้จากการเล่นแบบนี้ไปด้วย แต่สำหรับผมเองก็ไม่ได้ชอบการเล่นแบบถ่วงเวลาครับ แต่ก็เป็นเรื่องปกติของทีมที่ชนะ และต้องการผลการแข่งขันแบบนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่จบเลกแรกไปแล้ว อาจจะไม่ใช่แค่ตัวผม มีน้องๆ สโมสรอาจจะต้องมีหลายๆเรื่องที่เราจะต้องปรับเปลี่ยน เพื่อก้าวไปข้างหน้าให้ทีมดีขึ้นครับ ขอบคุณสำหรับเสียงเชียร์ของแฟนบอลนะครับ ที่ตามมาเชียร์ไกลถึงเชียงราย และก็ขอแสดงความยินดีกับเชียงรายด้วยครับ ที่เก็บสามแต้มในเกมนี้ได้ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในศึกไทยลีก นัดต่อไปของเมืองทองยูไนเต็ด จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทรูแบงคอกยูไนเต็ดที่สนามธันเดอร์โดมสเตเดียม ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน เวลา สิบแปด นาฬิกา